ค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่เราเปิดงานกิจกรรมอารามอร่าม 11 วัด 1 โบสถ์พราหมณ์ 1 พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีการจัดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 1 มกราค่ะ ก็จะมีการประดับไฟนะคะทั้ง 11 วัด แล้วก็ 1 โบสถ์พราหมณ์ แล้วก็ 1 พิพิธภัณฑ์ค่ะ ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งในการท่องเที่ยวในเชิงของศาสนา และก็วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเอง แล้วก็ชาวต่างประเทศเองที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวหรือว่ามาเคาน์ดาวน์ที่เมืองไทยค่ะ
มีอะไรเชิญชวนไหม
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะให้พี่น้อง ชาวไทยทุกท่านนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ วันนะคะ ที่จะให้ได้มาเยี่ยมชมนะคะ อันนี้ก็กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในวันที่ 31 ที่จะถึงนี้ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ ที่ท้องสนามหลวงค่ะ ก็เป็นในบริเวณที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้วนะคะ ก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็เดี๋ยวจะมาสวดมนต์ด้วยกันหมดเลยนะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะคะ ชาวไทยนะคะ ถ้าสะดวกอย่างไรก็ให้มาร่วมกันสวดมนต์ที่ท้องสนามหลวง แล้วก็รวมไปถึงต่างจังหวัดก็มีการจัดกิจกรรมในแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ก็ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็เนื่องในใกล้วันปีใหม่แล้ว ก็ดิฉันก็ขออวยพรนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านมีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ใช้ช่วงเวลาดีๆ ช่วงปีใหม่นี้อยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพค่ะขอบคุณค่ะ โอเค ขอบพระคุณขอบคุณค่ะ
ผ่านนะฮะอ่า